จากกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยแถลงภายหลังวงหารือแปดพรรคร่วมตอนหนึ่งว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องรักษาพรรคก้าวไกลเอาไว้และพรรคก้าวไกลก็จะต้องสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเพื่อให้มีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงไว้จะได้ไม่หนักใจในการหาเสียงเพิ่ม โดยควรเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลที่จะต้องตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรหากยังยืนยันในเรื่องดังกล่าวอยู่พรรคเพื่อไทยก็ตั้งรัฐบาลไม่ผ่าน พร้อมกันนี้ยังเปรียบเทียบกับเหตุการณ์เรือล่มว่าต้องมีผู้เสียสละเพื่อให้ประชาธิปไตยไปต่อได้จนนำมาสู่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ล่าสุดนายปลอดประสพสุรัสวดีอดีตรองนายกรัฐมนตรีและแกนนำพรรคเพื่อไทยออกมาแสดงความเห็นผ่าน Facebook มีข้อความต่อไปนี้ร่วมสามัคคีกันทำงานไม่ใช่ไล่ส่งกัน ผมต้องขออนุญาตท่านพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แสดงความเห็นกรณีที่ท่านเพิ่งพูดเรื่องเด็กคนแก่และคนหนุ่มว่า ใครควรจะรอดกรณีเรือล่ม ขอเรียนว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะชี้ประเด็นทางการเมืองแต่ผมอยากจะเน้นเรื่องคุณธรรมและมารยาทแบบไทยๆหรือแบบสุภาพบุรุษที่พวกเราเคยได้รับการอบรมมาแต่เด็กแม้ว่าบ้านผมจะมีรถยนต์ใช้มาแต่เล็กแต่ก็ได้มีโอกาสขึ้นรถรางและรถเมล์มาบ้างผมได้รับคำสั่งสอนและอบรมจากครอบครัวและโรงเรียนอย่างเคร่งครัดมาตลอดว่าต้องลุกให้เด็กผู้หญิงและคนแก่นั่ง เราผู้ชายต้องเสียสละที่จะยืนแม้แต่วันนี้ผมก็ยังปฏิบัติอยู่เช่นกรณีที่ไปขึ้นเครื่องบินแล้วต้องนั่งรถบัสไปแต่ตอนนี้กลับจะมีคนลุกให้ผมนั่งบ้างเพราะเขาคงเห็นว่าผมมีอายุแล้วซึ่งผมก็จะปฏิเสธทุกครั้งและขอบคุณเขาอย่างจริงใจ ในขณะเป็นอธิบดีประมงเคยเกิดเหตุเรืออยู่ในภาวะอันตรายจะอับปางหลายครั้งผมได้ออกคำสั่งให้ผู้หญิงและเด็กบนเรือสวมชูชีพเพราะเขาเป็นผู้อ่อนแอไม่สามารถช่วยตัวเองได้โดยตัวผมจะเป็นคนสุดท้ายที่จะใส่ชูชีพ และมีบางครั้งที่เสื้อชูชีพไม่พอผมก็จะเสียสละที่จะไม่ใส่เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ของผู้นำทั้งๆที่ผมก็กลัวตายเหมือนกันถ้าใครคิดว่าเรื่องนี้ผมโม้ก็ให้ไปถามคนกรมประมงกับกรมป่าไม้ที่ทำงานกับอุทยานทางทะเลว่าผมทำเช่นนั้นจริงหรือไม่ ในฐานะที่ผมกับท่านรู้จักกันดีผมอยากจะแนะนำให้ท่านพูดเรื่องนี้ใหม่อีกสักครั้งเถอะเพราะผมคิดว่าท่านคงจะหลุดปากออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะโดยประวัติแล้วท่านเป็นผู้ที่เสียสละแม้แต่ชีวิตก็เคยมอบให้กับประเทศชาติมาแล้ว อีกเรื่องคือการพูดใส่หน้ากันท่านก็ถูกวิจารณ์อีกเหมือนกันท่านมีเสียงเพียงเสียงเดียวได้รับเกียรติเชื้อเชิญจากพรรคก้าวไกลซึ่งมีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงและเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาล แต่ท่านกลับไปพูดเหมือนไล่เขาต่อหน้าเลยมันน่าจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เท่าที่ผมจำได้การตั้งรัฐบาลที่ผ่านมาในการประกาศนโยบายที่สำคัญเขาจะใช้เฉพาะพรรคที่มีเสียงมากๆเท่านั้น พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยมีเสียงรวมกันถึงสองร้อยเก้าสิบเอ็ดเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนสี่สิบเอ็ดเสียงหากเขาไม่เชิญพรรคอื่นขึ้นมานั่งเลยก็แทบจะทำได้ ขณะที่ท่านพูดเรื่องนี้ผมสังเกตเห็นผู้ใหญ่ของหลายพรรคแสดงความตกใจมากมีหลายคนแสดงสัญลักษณ์ทางมือขอให้ท่านหยุดพูดและมีคนหนึ่งพยายามดึงท่านลงไปด้วยซ้ำ กรุณาเถอะครับเขากำลังใช้ความสามัคคีปรองดองสร้างรัฐบาลเพื่อทำงาน ไม่ใช่การใช้วิธีการแบ่งแยกเลือกข้างเพียงเพื่อให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้ประโยชน์เท่านั้น ด้วยความเคารพต้องขอโทษที่เอ่ยชื่อท่านและแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการอดีตแกนนำนปช ก็โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ในประเด็นนี้เช่นเดียวกันโดยระบุว่าเสรีพิศุทธ์พูดดูหล่อดูเท่มากเหมือนเรืออยู่กลางทะเลเรือล่มมีคนแก่ผู้หญิงเด็กแล้วคนหนุ่มเราจะต้องขึ้นเรือก่อนเหรอต้องให้เด็กคนแก่ผู้หญิงขึ้นไปก่อนเราก็ยอมเสี่ยงภัยเรือลำที่สองมาก็ไปไม่ใช่ไอ้หนุ่มขึ้นเรือก่อนปล่อยให้ผู้หญิงเด็กผจญกรรมตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นไม่มีการเสียสละก็ไปไม่ได้ อะไรคือเรือล่มครับ ใครคือคนแก่ผู้หญิงเด็กครับ พูดคลุมเครือแต่ฟังดูมีจิตวิญญาณแห่งการเสียสละพลีตนสูงส่งมาก เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจนถึงขณะนี้และยังจะส่งผลต่อไปอีกยาวนานต้องเริ่มต้นจากอำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของประชาชน เรื่องการตั้งรัฐบาลนี้เป็นเรื่องของอำนาจสูงสุดของประชาชนครับไม่ใช่เรือครับ อำนาจสูงสุดของประชาชนไม่มีวันล่มครับมีแต่ถูกบังคับโดยปืนและนิติสงครามทำลายล้างลงไปตราบเท่าที่ประชาชนไม่ปรารถนาที่จะทำสงครามหลั่งเลือดประชาชนก็จะยอมกล้ำกลืนฝืนทนไปอย่างขมขื่นเครียดแค้นสะสมอยู่ในอกรอวันระเบิด ใช่ครับความเครียดแค้นฝังลึกอยู่ในใจประชาชนทุกๆคนในเมื่ออำนาจของประชาชนโดนอำนาจของคณะรัฐประหารคว่ำครั้งแล้วครั้งเล่าดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่มีเรื่องเรือไม่มีเรื่องผู้หญิงเด็กคนแก่ เสรีพิศุทธ์อย่าพูดเอาหล่อเอาเท่หน่อยเลยคุณยึดถือในแนวทางอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนหรือเปล่าเท่านั้นเองแล้วก็ไม่มีเรือลำที่สองไม่มีเรือล่มใดๆทั้งนั้นมีแต่อำนาจอธรรมของคณะยึดอำนาจปล้นอำนาจไปจากประชาชนแล้วเอาปืนจี้หัวประชาชนให้ยอมรับกติกาที่พวกเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ มาบังคับประชาชนทั้งประเทศโดยอาศัยองค์กรต่างๆของรัฐธรรมนูญคสช.นั่นแหละมาบังคับประชาชน ที่ทำลายล้างอำนาจอธิปไตยของปวงชนคราวนี้ไม่ใช่สวลากตั้งสองร้อยห้าสิบคนตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ ดอกหรือครับอย่าลืมนะครับสองร้อยห้าสิบคนทำลายล้างเสียงของคนกว่ายี่สิบเจ็ดล้านคนหรือกว่า สิบสี่จุดสี่สี่ ล้านคนแล้วไม่ใช่พวกสิบพรรคของฟากสืบทอดอำนาจคสช.รวมหัวกับสวลากตั้งคสช.ทำลายล้างหลักเกณฑ์ที่รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดลงไปหรือครับ จึงทำให้บ้านเมืองวินาศสันตโรดังที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้และยังคงส่งผลเสียหายอีกต่อไปอย่างยาวนานไม่รู้จะไปจบลงตรงไหนอย่างไร ที่เสรีพิศุทธ์พูดมานี่คงอินกับหนังเรื่องไททานิกมากเกินไปหรือเปล่า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ